ทะเลาะกันทุกวันว่ะ มันอยู่แล้วไม่มีความสุขว่ะ มันอยู่แล้วไม่มีรอยยิ้มว่ะ อยู่แล้วต้องมาอยู่ด้วยการที่แบบ นั่งหน้าตาแข็งใส่กันอะไรเงี้ย ทุกคนจะทนไปเหรอ สุดท้ายแล้วเราก็ต้องเลือกเหตุผลที่ว่าโอเค กลับหลังหันต่างคนต่างหันหลัง แล้วก็เดินออกไปโดยที่ว่ากลับมาเป็นพี่น้องกัน หรือว่ากลับมาเป็น คนรู้จัก ถูกไหม ใช่ สุดท้ายนี้ผมจะบอกทุกคนว่า การมีแฟนเนี่ย มันไม่ใช่แบบ จะต้องแบบโอเค กูเป็นแฟนมึงนะ ความรักมันไม่ใช่การครอบครองอ่ะทุกคน ความรักมันคือความสุข มันเป็นรอยยิ้มอ่ะ ความรักมันต้อง happy ที่สุดอ่ะทุกคนเข้าใจไหม ความรักมันคือกำลังใจที่แบบ มันต้องมีเป็นกำลังใจให้กันอ่ะ ไม่ใช่ ความรักที่แบบว่า เออ ให้รู้ว่ากูเป็นแฟนมึง กูต้องครอบครองมึงเนี่ย มันไม่ใช่ ความรักมันไม่ใช่การครอบครองทุกคน ความรักมันคือ อิสระส่วนตัว เป็น เป็นกำลังใจให้กันและกัน แล้วก็เป็น เป็นความสุขของกันและกัน มานั่งขึมใจกันอย่างเงี้ย มันไม่ มันไม่ใช่ ทุกคน คือความรักคือ คือการที่เรามีความสุข เขามีความสุข เราเป็นกำลังใจให้เขา เขาเป็นกำลังใจให้เรา โอเค นี่คือความรัก ผมอยากจะบอกทุกคนเลยว่า ไม่ว่าผมจะคบกับใคร หรือว่า จะคุยกับใคร จะคบกับใคร จะไปไหนกับใคร ขอให้ทุกคนนะครับ ติดตามแค่ผลงานผมก็พอนะครับผม ตอนนี้ถามว่าถึงเวลาหรือยัง ยังไม่ถึงเวลาของผมนะครับ เพราะว่า พ่อแม่ผมยังไม่สบายเลย ผมยังไม่ได้มาคิดเรื่องนี้หรอก ใช่ ผมยังไม่ได้มาคิดเรื่องฟงเรื่องแฟนหรอก ผมแค่คิดว่าโอเค วันนี้พ่อแม่ผมสบายหรือยังอะ เออ วันนี้นู่นพ่อแม่ผมก็ ยังนั่งขายของอยู่เลย ผมจะทำยังไงให้พ่อแม่สบาย นี่ผมคิดแค่นี้ ผมไม่ได้มาคิดว่า เอ้ย วันนี้กูต้องหาแฟนให้ได้สิบคนว่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ทุกคน มันเป็นความคิดที่แบบ เด็กน้อยมาก ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นนะ ผมคิดแค่ว่า โตขึ้นน่ะ วันข้างหน้า จุดนี้ วันนี้ผมเป็นนักร้องอยู่ วันข้างหน้าล่ะผมจะทำอะไร ผมไม่ได้เป็นนักร้องมาตลอดนะ ผมไม่ได้เป็นนักร้องมาตลอดนะทุกคน อนาคตผมอาจจะไปเป็น ขอทานข้างทางถนนก็ได้ ใครจะไปรู้ ชีวิตคนเราไม่แน่นอน ชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนที่ผมบอกไงว่า มีโอกาสเก็บอะ ผมก็อยากจะเก็บได้เยอะที่สุด มีโอกาสเก็บก็อยากจะเก็บได้เยอะที่สุด ถูกไหม อืม ไม่ใช่ว่าอย่างวันอย่างนี้นะครับ โอเค ตอนนี้พี่เขาขอมาแล้วนะครับ โอเค ทุกคนเดี๋ยว ขออนุญาต พี เค แล้วกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ฟลุ๊คด้วยนะ อย่าลืมเปย์ถั่วให้ฟลุ๊คนะครับ ทุกคน โอเค พร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม กดเลย